I know you've been missing my love.
โอเคครับผมเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับเริ่มแรกนะครับให้ยกขาซ้ายนะฮะแตะด้านหลังเลยนะครับที่และก้าวขาขวาไปด้านซ้ายนะครับที่ 1 จากนั้นครับผมยกขาซ้ายชิดเลยครับที่ 2 จากนั้นครับทำเหมือนกันนะฮะแต่ว่าสลับด้านกันนะครับยกขาขวาไปด้านหลังนะครับที่และก้าวขาซ้ายไปด้านขวาต่อเลยที่ 3 และชิดอีกครั้งครับ 4 จากนั้นครับทำเหมือนกันเลยนะฮะก้าวขาขวานะครับไปทางด้านซ้ายนะฮะที่และ 5และชิดต่อครับที่ 6 จากนั้นครับเพิ่มเติมนะฮะให้ยกขาขวานะครับแตะด้านซ้ายก่อนที่และแตะด้านขวาต่อเลยที่ 7 จากนั้นครับถอยหลังยกขาขวาก่อนนะฮะที่ 8 และขาซ้ายตามและก้าวขาขวาไปด้านหน้านะครับที่ 1 เรียบร้อยครับทีนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะลองนับจังหวะเร็วขึ้นนะฮะลองเต้นพร้อมกันดูนะครับมาครับ 5 6 7 ก้าวขวาด้านซ้ายที่ 1 ชิด 2 สลับ 3 ชิด 4 ซ้ำ 5 ชิด 6 แตะเร็วและ 7 ถอย 8 และ 1 เรียบร้อยครับผมทีนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะขอแบ่งออกเป็น 2 ฝั่งนะฮะให้เห็นทางด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังเลยนะครับเต้นกับเพลงแบบ slow motion นะครับถ้าพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผมไปเลยครับ โอเคครับผมเตรียมพร้อมครับทิ้งจังหวะไปก่อนนะฮะ เฮ้ ก้าวขาขวาไปด้านซ้ายนะครับ 5 6 7 9 ขวาเลย 1 ชิด 2 ซ้าย 3 ชิด 4 ซ้ำ 5 ชิด 6 และแตะ 7 ถอย 8 และ 1 เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับแล้วก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพลงนี้นะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับท่าเต้นนะฮะก็จะเน้นขาค่อนข้างเยอะนิดนึงนะฮะระวังขาพันกันด้วยนะครับผมสำหรับใครนะฮะที่ยังเต้นไม่ได้นะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับผมและถ้าหากใครนะฮะอยากให้ผมสอนเต้นเพลงอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย เฮ้